ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเบื้องหลังภาพยนตร์ที่จะเล่าขานตำนานบทใหม่ที่ไม่ว่าใครก็ยังไม่เคยรู้จักกับเรื่องราวของเด็กคนนี้ แดงพระโขนง ที่จะพาคุณหลอน ซึ้ง ปนหา ไปกับความรักแห่งมิตรภาพที่จะอยู่เหนือสิ่งอื่นใดพร้อมกลับไปสู่บางพระโขนงกันหรือยังเพราะที่นั่นมีใครบางคนยังรออยู่
พ่อจ๋า แม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมเนี่ย
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาอาละวาดในหมู่บ้านเรา ถ้าไอ้แดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
ทำไมไอ้แดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะช่วงนี้มึงมองๆคล้ำ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองคำมันคมเครือ อีกเช้าอ่ะเมื่อไหร่นะ เนื้อคู่ของกูจะมา
อ่ะ คำหนึ่ง
เผ็ดนะสิ
ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้
บ้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย
จะเข้าไปศพหรือไง
หัวกูแดง
ไหนแดง ไหน
หลวงพ่อ
ไอ้แดงกูบอกเลยไงว่าจะมาแบบนี้กูกลัว
ไอ้แดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอ้แดงมันเป็นผี ผี ผี
เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกูมึงลองก้มแล้วลองขามึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใครโย่
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดงเพราะว่าแดงเป็นผี
ไอ้แดงเอ้ยกูเวทนามึงนัก
กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมาไอ้หยาบช้าไอ้สามันไอ้จานสังกะสี
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิถ้าแดงไม่ใช่คนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่างยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา
รวม ดิน น้ำ
ลม
ไฟ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่องแดงพระโขนงที่เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้จักแดงมากกว่านี้อย่างแน่นอน ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับแดง นักแสดงที่มารับบทเป็นพระเอกของเราในเรื่องนี้กันดีกว่าครับแต่เตรียมตัวเตรียมใจกันให้ดีเพราะว่าหนุ่มน้อยน่ารักคนนี้จะมาขโมยหัวใจของแม่ๆพี่ๆแบบไม่รู้ตัว
เรามาเล่นกันเถอะ สวัสดีครับ ผมชื่อเมลินะครับ ผมแสดงเป็นไอแดงนะครับ character ของแดงครับ เป็นเด็กดีครับ ไม่ชอบคนโกรธครับ ไม่ชอบคนทะเลาะ คิดถึงแม่ครับผมคิดถึงพ่อด้วย ก็ไอแดงมีเพื่อนเยอะ มีสำลีแล้วก็สีเฮงและมาลีครับผม บางครั้งก็โดนเพื่อนๆแกล้งเหมือนกันนะครับ ขอบใจนะ
ทำไมไอแดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
พี่ผู้กำกับใจดีก็ ใจดีครับผม ถ้าคิดว่าผมแสดงนะก็อาจจะ ยากนิดนึง และก็แสดงก็ต้องแบบทำดีๆด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูหนังเรื่องไอแดงพระโขนงนะครับ เพราะว่ามันดีมากเลยนะครับ ถ้าแดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่าง ยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
โถน้องแดงเฮ้ยน้องเมลิกน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆไม่รู้แล้วว่าจะน่ากลัวหรือน่ารักมากกว่ากันนะเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากน้องเมลิกที่มารับบทเป็นแดงแล้วช่วงหน้าเรายังมีเหล่าผองเพื่อนจากทุ่งพระโขนงอีกมากมาย
ด้วยกันฉันก็ธรรมดาอย่างคนทั่วไป มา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 เล่นด้วยกัน ฉันก็ธรรมดาอย่างคนทั่วไป
รวมถึงผู้กำกับมือใหม่ป้ายแดง อย่างคุณแจ็ค แฟนฉัน และคุณ เอ็กซ์ วัชรพงษ์ที่มาประเดิมการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกรออยู่อีกด้วยครับ
เอาแต่นี้แล้วทิ้งฉันไว้แค่คนเดียว แล้วใครเล่าจะเข้าใจ แค่อยากรู้จักมาเป็นเพื่อนกันนะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเรารอนักแสดงอยู่นะครับผมอันนี้ด้านหลังนี่ก็เป็นบ้านของย่านาคนะครับหรือนางนาคนะฮะ บ้านแดงนะนี่เราเซตขึ้นมาใหม่เลย แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีพังด้วย เพราะผมวาง location ตรงนี้ไว้เพราะว่ามันเคลียร์พื้นที่ได้ แล้ว location มันก็พอเวลามี smoke อะไรหน่อยก็ดูหลอนละ พอแล้วมั้ง
เจอกันในช่วงหน้า
แล้วใครเล่าจะเข้าใจ แค่อยากรู้จักมาเป็นเพื่อนกันนะ มาจะมามาจะมามาเล่นกันดีกว่าไม่ต้องชักช้าแค่ก้าวเข้ามาหา ไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายมาเล่นกันดีกว่าโปรดอย่าทิ้งฉันเอาไว้ตรงนี้เลยมาจะมามาจะมามาเล่นกันดีกว่าไม่ต้องชักช้าแค่ก้าวเข้ามาหา ไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายมาเล่นกันดีกว่าโปรดอย่าทิ้ง